เจนี่ อัลภาชน์ยืนรับแสงยามเช้าจัดบิกินี่ตัวจิ๋วทำสั่นสะเทือนทั้งไอจี หายไปทำหน้าที่คุณแม่นานนับปีสำหรับซุปตาหน้าเด็กเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ตอนนี้แม่เขาก็คัมแบ็คแล้วล่ะค่ะ มาพร้อมกับผลงานละครเรื่องใหม่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์ในเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ที่ตอนนี้มีการเปิดกล้องแล้ว คาดว่าน่าจะได้รับชมความสนุกสุดฟินกันในปี 2022 และล่าสุดก็มีความฟินกับภาพสวยๆ แซ่บๆ ของคุณแม่เจนนี่กันก่อน เพราะงานนี้คุณแม่ก็ทำแฟนๆ ใจสั่นทางไอจีเลยล่ะค่ะ ด้วยการนุ่งบิกินี่สีเหลืองครึ่งท่อน โพสท่าอวดท่าหุ่นสวยๆ รับแสงแดดยามเช้าบอกตรงๆเลยค่ะว่าไม่ได้โฟกัสที่หน้าแม่เลยล่ะค่ะ เพราะหุ่นแม่น่ะปังสะดุดตาจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ